อีกรูปนะครับ โอเคครับยิ้มนะครับหนึ่งสอง ถือหนังสือยิ้มหนึ่งสอง
หกแปดที่เป็นกลอนที่ล้อล้อ
อ๋อ
ล้อกัน
ครับผม
ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิง
ไอ้ท่อนนี้
ที่ผีฟ้าถล่มไปป่าละเมาะ ซึ่งเป็นฐานของ
กระจิบกระจอกจัดแจงหัวเราะ
กระจิบและกระจอกจัดแจงบอกเหตุบอกแห่งพูดแซงแจ๊ะเจาะ
บอก บอกเหตุบอกแห่งพูดแซงแจ๊ะเจาะ
มามะเราควรไปดูอะไรเกิดอยู่ที่ป่าละเมาะ ที่
ครับ นะครับก็ วันนี้ครับนะครับวันนี้นะฮะเรามีคณะกรรมการแอบมา
ไม่ขึ้นมาเดี๋ยวไอ้นี่ไม่ทัน ก็สวัสดีคุณครูนักเรียนผู้ปกครองทุกคน ถ้าใครที่สังกัดสพทก็อาจจะเคยคุ้นหน้ากันดิฉันเกษียณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิระดับสิบนะคะ ก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณและรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเชิญมา สำหรับงานในวันนี้ก็คงไม่ต้องชื่นชมกันมากเพราะว่าทุกคนเนี่ย ได้รับแรงบันดาลใจจากวรรณคดีไทยแล้วก็ภาษาไทยแล้วก็โดยที่เรามีผู้อุปถัมภ์มีผู้ดำเนินงานมีมีคณะทำงานที่ที่เข้มแข็งจึงทำให้เดินทางมาจนถึงปีที่สิบเจ็ดแล้วก็คิดว่า ปีที่สิบแปดก็คงได้เจอกันนะคะที่อยู่หนังสือที่อาจารย์ถนอมวงศ์แนะนำมานั้นเนี่ย เด็กๆอาจจะยังยังยัง ไม่ค่อยรู้จักคุณครูก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักก็ได้รู้จักกันวันนี้นั่นแหละแล้วก็นอกจากอาจารย์จะเป็นนักแจกหนังสือแล้วอาจารย์ยังเป็นนักแปลที่ ใช้ภาษาไทยได้อย่างละเมียดละไมในหนังสือแปลแต่ละภาษาด้วยบอกไว้ก่อนเอ่ จีบไว้ดีๆแล้วเราก็จะมีหนังสือเข้าห้องสมุดโรงเรียนเราเยอะ สำหรับงานวันนี้เท่าที่นั่งฟังอยู่
ตรี มันเหมือนกับว่าความสามารถเนี่ย ไม่สามารถแข่งขันกันได้ แต่ที่จริงมันแข่งขันกันได้ คือเราจะเห็น ระดับความรู้ความสามารถทักษะ ประสบการณ์ของแต่ละช่วงวัยที่แตกต่างกัน แต่สามารถขึ้นมาอยู่บนเวทีเดียวกันเนี่ย ได้อย่างน่ารักสง่างาม เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยมี ความโดดเด่นในตัวเอง มีข้อดีในตัวเองนะคะ เราจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อกี้ท่านอาจารย์ก็พูดไปแล้ว สติต้องมาก่อน แล้วสมาธิจะมานะคะ มันก็จะไม่เกิดความผิดพลาดในเรื่องของการที่
หากว่าเรากำลังสบายจนตบหัวมัน อ้าว <laughs> ก็ ลูกศิษย์สุนทรภู่นี่ก็ลูกศิษย์สุนทรภู่คือสุนทรพร่อย ขอบคุณเด็กน้อยทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมไทย ลุงชื่นใจมากนะ ทุกครั้งที่มางานอย่างเงี้ยแล้วชื่นใจมาก ว่าอย่างน้อยยังมีเมล็ดพันธุ์ของความเป็นวิถีไทย ในฉันทลักษณ์ไทย ในวรรณกรรมไทย วรรณคดีไทย ยังอยู่ในหัวใจของเด็กๆทุกคน มีความสุขที่ได้ เห็นเด็กๆได้ขึ้นมา ต้องแอบกอดก่อน แอบกอดส่งจากเวทีไปหาน้อง ที่เขาต่อสู้กับความคิดของตัวเอง เขาได้โจทย์ที่ยาก แต่ขนาดวัยอย่างนี้นะ เขาสามารถจัดใจของเขาให้ผ่านเรื่องยากไปได้โดยง่าย ตบมือให้น้องก่อน ลุงช่วยไม่ได้ งั้นมาหาลุงก่อน แป๊บเดียวเร็ว ลงหาลุงก่อน มาหาลุงก่อน ลุงขอกอดก่อน มาลุงมาเร็ว อ่ะ ขึ้นไม่ขึ้น อ่ะ ไม่ขึ้นไม่เป็นไร น้องเขาจัดใจ อยากให้เป็นตัวอย่างเลยนะ เขาจัดใจ
ท่านก็ได้เมตตาทุกครั้งเวลาท่านเจอใครเนี่ยท่านก็จะให้เงินนะคะ อ่ะครูบาก็จะอ่ะแจกเลยแจกเลยแจกเลยนะคะ คือ ครูไม่อยากให้กลับนะคะต้องฟังให้จบนะคะแล้วก็รับรางวัลแล้วก็ใครที่มีเสื้อนะคะเสื้อที่ใส่ให้มารับกับครู มันจะมีรหัสเลข ให้เอาไปซื้ออ่ะไม่ใช่นะพูดเล่น <laughs> ระวังเลขเคลื่อนค่ะท่านมนไว้นะคะก็คือเอาไว้เป็นขวัญถุงนะลูกนะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครกลับไม่ได้รับเงินอ่ะเท่านั้นเองค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ